อืมขอบคุณนะคะคุณจิรัตน์ขอบคุณคุณ บาสิมาไล่สดพะนะอยู่ทุ่งนายังบ่เป็นแบบนี้ อืมขอบคุณนะคะคุณจิรัตน์ขอบคุณคุณโอ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละมันกระตุกจักว่ามันเป็นหยัง แสดงว่าเน็ตอยู่ในห้องนี่บ่ดีเนาะ ที่มารับชมเนาะค่ะเพราะว่า มันกระตุกก็คงจะบ่ได้นั่นเนาะคงจะปิดไลฟ์แล้วก็เสีย หาวิธีที่มารับชมเนาะค่ะเพราะว่า มันกระตุกก็คงจะบ่ได้นั่นเนาะคงจะปิดไลฟ์แล้วก็เสีย หาวิธีไฟทำไมเป็น เดี๋ยวลองเปลี่ยนไม่ใช้ Wi-Fi มันก็น่า เดี๋ยวเด้อค่ะ อ่าบ่กระตุก อันนี้อันนี้ใส่เน็ตอ้าวกระตุกเหมือนเดิมเพราะว่าถ้ากดหลายเทื่อเนี่ยเขาจะบอกถ้าถ้า เอ ไอ บอกปุ๊บก็จะบ่ได้รับชมกัน เนาะค่ะ โอ้ยมันกระตุกเป็นไล่ๆเป็นเป็นนั่นอยู่เป็นบ่ค่อยดีปานใด ให้เขามารับชมแล้วแจ้งให้เด้อค่ะว่ามันเป็นจังไดนอ มื้อนี้ก็เป็นไล่ๆเป็นเป็นนั่นอยู่เป็นบ่ค่อยดีปานใด ให้เขามารับชมแล้วแจ้งให้เด้อค่ะว่ามันเป็นจังไดนอ มื้อนี้ก็อยากจะไล่ เว้าเรื่องเล่าให้ฟังค่ะว่าเจ้าของผ่านมาอีกขั้นหนึ่ง อ่าไผน้อค่ะ แสดงว่า มันไม่มันไม่ได้มันกระตุก อยู่ทุ่งนาไม่เป็นเด้อยู่นี่ใช้อยากจะไล่ เว้าเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเจ้าของผ่านมาอีกขั้นหนึ่ง อ่าไผน้อค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะมันกระตุกมันกระตุกเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตออกค่ะแล้วก็จะเข้ามาใหม่ ไปหายางไปข้างนอกว่ามันยังไง เออวันนี้เน็ตกระตุก ไม่ดี ที่มารับชมเนาะค่ะเพราะว่า มันกระตุกก็คงจะบ่ได้นั่นเนาะคงจะปิดไลฟ์แล้วก็เสีย หาวิธี กระตุกเหมือนเดิม มาแม่ละวินันเอ้ย อ๋อขอบคุณ แสดงว่า มันไม่มันไม่ได้มันกระตุก อยู่ทุ่งนาไม่เป็นเด้อยู่นี่ใช้ไป แสดงว่า มันไม่มันไม่ได้มันกระตุก อยู่ทุ่งนาไม่เป็นเด้อยู่นี่ใช้ Wi-Fi ทำไมเป็น เดี๋ยวลองเปลี่ยนไม่ใช้ Wi-Fi มันก็น่า เดี๋ยวเด้อค่ะ อ่าบ่กระตุกอันนี้อันนี้ใส่เน็ตอ้าวกระตุกเหมือนเดิม สวัสดีค่ะผู้ใดน้อ ไปนี่เขาบ่ให้กดรัวๆเด้อค่ะคือถ้ากดรัวๆปุ๊บเขาจะบล็อกเด้อค่ะระวังเขาบล็อกเด้อ ให้กดเธอเดียวแล้วก็พอ อ่ะสวัสดีค่ะบ่รู้ว่า ไม่รู้วันนี้เน็ตบ่ดีเน็ตบ่ค่อยดีค่ะ เออทำไมกระตุกเนี่ย แสดงว่าไลฟ์ไม่ได้นะเนี่ย อ่า คน รักหมาด้วยค่ะอ่า ตัวอ่าตัวยังก็ตัวหัวใจกับกด สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านเป็นใครหนอ อ่า คน รักหมาด้วยค่ะอ่า ตัวอ่าตัวยังก็ ตัวหัวใจกับกดไลค์นี่เขาบ่ให้กดรัวๆเด้อค่ะคือถ้ากดรัวๆปุ๊บเขาจะบล็อกเลยค่ะระวังเขาบล็อกเด้อ ให้กดเธอเดียวแล้วก็พอ กระตุกเหมือนเดิม มาแม่ละวินันเอ้ย อ๋อขอบคุณ อ่าผู้ใดรับชมแล้วบอกนี้เด้อค่ะว่ามันมันเป็นคือคือหน้าจอเจ้าของนี้มันเป็นแบบ กระตุกค่ะกระตุกแล้วไซนี่เขาบ่ให้กดรัวๆเด้อค่ะคือถ้ากดรัวๆปุ๊บเขาจะบล็อกเลยค่ะระวังเขาบล็อกเด้อ ให้กดเทื่อเดียวแล้วก็พอเพราะว่าถ้ากดหลายเทื่อเนี่ยเขาจะบอกถ้าถ้า เอ ไอ บล็อกปุ๊บก็จะบ่ได้รับชมกัน เนาะค่ะ โอ้ยมันกระตุกอยากจะไล่ เว้าเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเจ้าของผ่านไปอีกคันหนึ่ง อ่าภายนอกค่ะเป็นไล่ๆเป็นเป็นนั่นอยู่เป็นบ่ค่อยดีปานใด ให้เขามารับชมแล้วแจ้งให้เด้อค่ะว่ามันเป็นจังไดนอ มื้อนี้ก็ กระตุกเหมือนเดิม มาแม่ละวินันเอ้ย อ๋อขอบคุณขอโทษหลายๆเด้อค่ะมันกระตุกมันกระตุกเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตออกค่ะแล้วก็จะเข้ามาใหม่ อ่ะสวัสดีค่ะบ่รู้ว่า ไม่รู้วันนี้เน็ตบ่ดีเน็ตบ่ค่อยดีค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะมันกระตุกมันกระตุกเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตออกค่ะแล้วก็จะเข้ามาใหม่ เออนั่นแหละนั่นแหละมันกระตุกจักว่ามันเป็นหยัง แสดงว่าเน็ตอยู่ในห้องนี่บ่ดีเนาะ เออทำไมกระตุกเนี่ย แสดงว่าไลฟ์ไม่ได้นะเนี่ยอยากจะไล่ บอกเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเจ้าของผ่านไปอีกคันหนึ่ง อ่าภายนอกค่ะเพราะว่าถ้ากดหลายเทื่อเนี่ยเขาจะบอกถ้าถ้า เอ ไอ บล็อกปุ๊บก็จะบ่ได้รับชมกัน เนาะค่ะ โอ้ยมันกระตุก กระตุกเหมือนเดิม มาแม่ละวินันเอ้ย อ๋อขอบคุณไฟทำไมเป็น เดี๋ยวลองเปลี่ยนไม่ใช้ Wi-Fi เหมือนกันนะ เดี๋ยวเด้อค่ะ อ่าบ่กระตุกอันนี้อันนี้ใส่เน็ตอ้าวกระตุกเหมือนเดิม อ่ะสวัสดีค่ะบ่รู้ว่า ไม่รู้วันนี้เน็ตบ่ดี เน็ตบ่ค่อยดีค่ะ อยากจะไล่ บอกเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเจ้าของผ่านไปอีกคันหนึ่ง อ่าไผเนาะค่ะโอ้ยเน็ตบ่ค่อยดีค่ะ บ่ค่อยจะเสถียรอ๋อ เน็ตดีไหมคะคนรักหมาสวัสดีค่ะ โอ้ต้องไปหายางไปข้างนอกว้าวยังไง เออวันนี้เน็ตกระตุก ไม่ดี สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านเป็นใครหนอ บาปสิมาไล่สดพะนะอยู่ทุ่งหน้ายังบ่เป็นแบบนี้ อืมขอบคุณนะคะคุณจิรัตน์ขอบคุณคุณ สวัสดีค่ะผู้ใดน้อ กระตุกเหมือนเดิม มาแม่ละวินันเอ้ย อ๋อขอบคุณ อ่าผู้ใดรับชมแล้วบอกนี้เด้อค่ะว่ามันมันเป็นคือคือหน้าจอเจ้าของนี้มันเป็นแบบ กระตุกค่ะกระตุกแล้วก็เพราะว่าถ้ากดหลายเทื่อเนี่ยเขาจะบอกถ้าถ้า เอ ไอ บอกปุ๊บก็จะบ่ได้รับชมกัน เนาะค่ะ โอ้ยมันกระตุก อ่าผู้ใดรับชมแล้วบอกนี้เด้อค่ะว่ามันมันเป็นคือคือหน้าจอเจ้าของนี้มันเป็นแบบ กระตุกค่ะกระตุกแล้วเขามานี่ เน็ตมัน มันดีบ่ค่ะมันเสถียรบ่ค่ะมันมันแบบ อ่าดีบ่เพราะว่าของเจ้าของเนี่ยมันจะเป็นสั้นๆสั้นๆเป็นแบบไม่ค่อยดีปานใด อ่า คน รักหมาได้อค่ะอ่า ตัวอ่าตัวยังก็ตัวหัวใจกับกดอยากจะไล่ บอกเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเจ้าของผ่านไปอีกคันหนึ่ง อ่าไผเนาะค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะมันกระตุกมันกระตุกเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตออกค่ะแล้วก็จะเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านเป็นใครหนอ อ่า คน รักหมาได้อค่ะอ่า ตัวอ่าตัวยังก็ตัวหัวใจกับกดอ่า คน รักหมาได้อค่ะอ่า ตัวอ่าตัวยังก็ ตัวหัวใจกับกดเพราะว่าถ้ากดหลายเทื่อเนี่ยเขาจะบอกถ้าถ้า เอ ไอ บอกปุ๊บก็จะบ่ได้รับชมกัน เนาะค่ะ โอ้ยมันกระตุก อ่า คน รักหมาได้อค่ะอ่า ตัวอ่าตัวยังก็ตัวหัวใจกับกดอยากจะไล่ บอกเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเจ้าของผ่านไปอีกคันหนึ่ง อ่าไผเนาะค่ะโอ้ยเน็ตบ่ค่อยดีค่ะ บ่ค่อยจะเสถียรอ๋อเน็ตดีไหมคะคนรักหมาสวัสดีค่ะ โอ้ขอโทษหลายๆเด้อค่ะมันกระตุกมันกระตุกเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตออกค่ะแล้วก็จะเข้ามาใหม่ เพราะว่าถ้ากดหลายเทื่อเนี่ยเขาจะบอกถ้าถ้า เอ ไอ บอกปุ๊บก็จะบ่ได้รับชมกัน เนาะค่ะ โอ้ยมันกระตุกค่ะคุณจิรัตน์ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มารับชมพอดีมื้อนี้ ภาพมันกระตุกค่ะมันมันมันบ่ได้ก็คงจะ ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มารับชมเนาะค่ะเพราะว่า มันกระตุกก็คงจะบ่ได้นั่นน่ะคงจะปิดไลฟ์แล้วก็เสร็จ หาวิธีแก้ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านเป็นใครหนอ เป็นไล่ๆเป็นเป็นนั่นอยู่เป็นบ่ค่อยดีปานใด ให้เขามารับชมแล้วแจ้งให้เด้อค่ะว่ามันเป็นจังไดนอ มื้อนี้ก็ ฮะสวัสดีค่ะบ่รู้ว่า ไม่รู้วันนี้เน็ตบ่ดีเน็ต